สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนู ก้อยขมนะครับผม วันนี้ก็ได้เนื้อสดๆมาจากเขียงเลยนะครับ ก็นำตัว เนื้อวัวของเรานะครับที่ได้มาสดๆจากโรงเชือดเลยนะครับ ก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราเอาไปสับเนี่ยก็จะ สับง่ายขึ้นนะครับผม หั่นเป็นชิ้น ตามความชอบได้เลยนะครับ เพราะว่าเราก็จะเอาไปสับอยู่ดีนะครับผม จากนั้นก็นำมาสับความละเอียดความหยาบนี่ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ของผมก็จะทำให้มัน ละเอียดหน่อยนะครับผม สับได้ที่แล้วเนี่ยเราก็จะนำตัวตับนะครับ ตับตอนนี้ก็สดๆเลยจากโรงเชือด มาหั่นเป็นชิ้นตามความชอบได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมจะหั่นเป็นชิ้นสไลด์แบบบางๆนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเนื้อส่วนผ้าขี้ริ้วนะครับผม ก็นำมาหั่นเป็นชิ้น ตามความชอบเช่นกันเลยนะครับ เท่านี้ก็พร้อมแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็จะเริ่มทำเมนูก้อยกันเลยนะครับ นำเนื้อที่เราหั่นเตรียมไว้ทั้งหมดเนี่ยใส่ในภาชนะนะครับ ใส่เกลือผงชูรสนะครับ ตามด้วยพริกป่นครับผม ข้าวคั่วครับ น้ำปลาครับผม ถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลทรายสักเล็กน้อยด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็ดีขมนะครับผมวันนี้ใช้ดีของยี่ห้อดีน้องพรนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็ใส่เป็นตัวเลือดลงไปนะครับ ค่อยๆใส่แล้วก็คนนะครับผม หรือว่าใครจะชอบแบบว่า เลือดเยอะๆก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยนะครับ ทดลองชิมดูนะครับ ถ้ายังไม่ได้รสชาติที่เราต้องการเนี่ยก็สามารถปรุงเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้ที่ผมทำเนี่ยก็ได้รสชาติตามที่ต้องการแล้ว เพียงแต่ว่ามันยังไม่เข้มข้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราจะต้องใส่ผักลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ ผักที่ใช้ก็จะเป็นต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับ นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆได้เลยครับผม เพื่อที่ว่าเราจะเอาไปใส่ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใช้อย่างละมัดสองมัดก็ได้ครับผม เราหั่นต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งได้ที่แล้วก็ใส่ลงไปใน โถภาชนะของเรานะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับเมนูก้อยขม ก็จะทานคู่กับผัก เครื่องเคียงต่างๆนะครับ ก็จะมีต้นหอมผักชีนะครับผมมีถั่วฝักยาว แล้วก็มีตัวแตงกวานะครับ เมนูก้อยขมนี่ก็เป็น เมนูยอดฮิตอีกหนึ่งเมนูของชาวอีสานนะครับผม จะทานเป็นกับข้าวคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆหรือว่า จะทานเป็นกับแกล้มคู่กับเครื่องดื่มเย็นๆก็เข้ากันครับ จัดจานตกแต่งด้วยผักเครื่องเคียงแล้วก็พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยครับผม กับเมนูก้อยขมครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองเอาไปทำตามดูได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ